อ้าวสวัสดีครับ เอฟ ซี อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้า นี่ครับวันนี้มาอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ตลาดน้ำบางกระเจ็ด อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ <coughs> ส่งพี่สาวมาขายของ เมื่อวานนะขายหมูไม่ได้เงียบ วันนี้ไม่รู้ลูกผีลูกคนหวยก็ออกอีก อ่ะโมทนาบุญลุงป้าด้วยครับวันนี้พระป่าสามัคคี วัดโคกสมอ อยากไปแต่ไม่มีตังค์ นี่ครับ เอฟ ซี ตลาดน้ำบางกระเจ็ดจะให้ดูโน้น เนี่ยพี่สาวมาขายของ นี่ฮะตลาด นะตลาด ตอนนี้คนยังไม่เยอะต้องรอ บ่ายๆบ่ายๆเย็นๆนะนี่แม่น้ำบางปะกง คนมายังไม่เยอะครับ เอฟ ซี โอ้แม่ค้าเยอะมาก มีโต๊ะนั่งกินนั่งอะไรเสร็จเรียบร้อย เป็นเรือหมดครับ อืม เรือโบราณ นี่ท่าน้ำบางปะกง คนยังมาไม่เยอะครับใน เอฟ ซี <coughs> เจ็บคอด้วยนะวันนี้ อาการไม่ดี นี่ฮะ ตลาดท่าน้ำบางกระเจ็ด ฉะเชิงเทราบางคล้า แม่ค้าเยอะนี่ก๋วยทับ พร้าวน้ำหอมปิ้ง บะบิ่น ฮะ เหรอ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ใครอยู่ใกล้ๆก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย